รายการคุณแทนมีเพจแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจกันนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมมาทำอาชีพสายไฟนะครับเป็นอาชีพถูกกฎหมายนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแผนที่นี่ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ น่าเรามาทำดูอันนี้เพิ่งมาวันแรกเลยนะครับอะไรสายไฟกด N เพื่อเก็บสายไฟถูกกฎหมายใช่ปะเนี่ยอ่ะน่าจะถูกกฎหมายนะไม่ใช่อยู่ดีนายมาอาชีพสายไฟทุกคนถ้าติดดาวนี่ใช่เลย ผิดกฎหมายโอ้ได้หนึ่งเส้นทุกคนอ๋อ เก็บจุดเดิมไม่ได้นะครับต้องไปเก็บจุดอื่น วิ่งไปไม่ได้ห่างกันก็ใช้ได้เลย โอ้ยมีเพื่อนด้วยผ่านไปเมื่อกี้นี่นี่ใหญ่อันใหญ่มาก เก็บได้ปะเนี่ยเก็บได้ไหมมันใหญ่เกินอันใหญ่ไปทุกคนอ๋อต้องไปเก็บอันเล็กๆใช่ปะเนี่ยลองกดดูดิ ได้หรือยัง ยังไม่ได้ทุกคน เราต้องขี่รถ อ่ะไปผมเป็นตรงนู้นอันเล็กอันเล็ก เราต้องคนอันอันนี้เนี่ยเราต้องใช้เราต้องเก็บไอ้อันเล็กๆ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน เครื่องมันดัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมันหิบเดี๋ยวมันหิบ เอา ได้สักกี่บาทเชียว โอ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับผม ยังโหด เฮ้ยได้ได้ไหมไฟฟ้าดูดคุณไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยทุกคนมีไฟฟ้าดูดด้วยไม่ได้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย มาโดนอื่น นี่อันนี้อันนี้ เก็บยากเก็บยากแบบนี้น่าจะราคาสูงนะเนี่ยเอาเก็บเก็บ เอาละครับเดี๋ยวผมขอเก็บสักสิบหรือยี่สิบอันเดี๋ยวก็ไปขายดูกันว่าได้กี่บาทนะครับไปเราค่อยไปดูตอนเสร็จนะครับผมพาผมไปตะมานหน่อยพาผมไปตะมานหน่อย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
ธุรกิจเยอะมากมีแต่สายเข้า
ธรรมดา โทษครับโทษครับโทษครับ หาบ้าง เอาไหมล่ะ สอบรถไหม
นายอาวุธโผล่น่ะ อาวุธโผล่มาจากรถอะ
ธรรมดา เอ้ยพี่จิโก้เอ้ยมากระสาวด้วย ชิโรเปสสัตว์ไอพี่เก็บรถก่อน พี่เก็บรถ เก็บรถเลยเก็บรถเลยถ้าถ้าถ้าเก็บรถ
เก็บแล้ว เซ็ตรถที่โรงพยาบาลพี่เซ็ตรถตลาดอ่ะ
ต้องไปตลาดปะ
เอาแล้วไปไงอ่ะ
พี่ขับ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  เดี๋ยวเลยพี่ขับพี่ขับเลยพี่ขับพี่ขับไปดิ ไอเด็ก
เอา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 
ก็พี่ก็พี่
ควายค่ะความอบอุ่น
เอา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 
ขึ้นเลย
ไปไปไหนกันเนี่ย
คนมั่ว
ว่างหรือเปล่าเนี่ยเอาเอาเอา
พี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยเร็วเร็วเร็วขึ้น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  พี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเร็ว
อะไรเนี่ยว่างกันหรือเปล่าเนี่ย
พี่ขึ้นเอาพี่จะไป
ขับไปก่อนเลยขับไปก่อนเลย
ไอเด็กเชี่ยไอโลเปส
อะไรเนี่ย เอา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 อะไรเนี่ย เอาแมว มั่วชลมุนจริงๆ
รถรถอยู่ตลาดอะ
รถพี่อยู่ตลาด
ปฏิบัติปฏิบัติเป็นตลาดตลาด
เจอสาวไม่ได้เลย อ๋อรถดูแต่โอเคโอเค
เอาพี่ปะ
นึกนึกว่าจะไปเล่นกับเพื่อนนะรู้จักกันเลยเนี่ยแน่แน่แน่
พี่สาวไปไหนครับเดี๋ยวผมพาไป
แน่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 
หาแต่สาวไอ้เหี้ยหาแต่สาว
เห็นไม่ได้เห็นไม่ได้พวกนี้เห็นไม่ได้เลย เจอเสียงนิ่มๆไม่ได้เลยพวกนี้
<laughs>
เออเออตามมันแหละ
เกิน
ขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับขอโทษครับ
พูดไม่เข้าหูระวังจะโดนเรียกหมอ เอ้านี่รถนายเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้โคตรรวยอะครับ
บารมีพ่อแม่ครับ
เอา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 
นี่ไงเจ๊นี่ไง หัวส้นตีน
อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรเด็กน้อยเชี่ยเล่นไม่รู้เรื่องนะ
อะไรเนี่ย
ไอเด็กเชี่ยนี่แหละมันมาชนคนเมื่อกี้ตายอ่ะ แม่งดิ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 
เอาเมื่อกี้ชนตายเลยเหรอ
ดิแม่ง ใช่ใช่ที่นี่ชนชนเขาตายเลยอ่ะ
โคตรโหด ไม่ทันเห็น
นั่นไงพี่เมื่อกี้มันพี่มันอยู่เมื่อกี้น่ะเด็กน้อยเมื่อกี้
ฮะ
เมื่อกี้ไงที่ชนพี่ตายอ่ะอยู่นู่นอ่ะเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยไหม
ทำไมอ่ะ
เอามาแย่มาเนี่ย
นี่ไง ไม่ได้ขาดคำ
กวนตีน เอาเอาเอา
โดนโดน ชนกันเองเลยเฮีย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย ไอ้แม่งไอ้เด็กเฮียแม่งกับส้นตีนด้วย
อะไรอะไรของมันเนี่ย
แล้วกูเพิ่งซ่อมมาเองไอ้เฮียสองพัน ไอ้พันหนึ่ง
พังแล้ว เอาเอาเอา
ไอเด็ก
อะไร
อ่ะ ปุ๊ก ไอ้บอกไอ้ดิบอกบอกไอ้ดิเชี่ย รู้เรื่องนี้ไปพี่ไปทำงานดีกว่า
แบน
ไปทำงานหาเงิน
แบนสัก
ไปตัดไม้ปะ
สองสามชั่วโมง
ไอเด็ก
พี่ตามมา
มันจะขึ้นรถอ่ะนะ
มา พี่ไปข้าววัวปะ
ไปไปทำงานทำงานออกจากนี่กันนั้นไม่จบ
พี่ไป
ไม่งั้นไม่จบ
เอาไม่ยันบ้าน
เออออกมามันก็จบไงถ้าอยู่มันไม่จบไปทำงานอะไรเดียวเนี่ย
ข้าววัว
โอเค ตอนนี้ตังอยู่พันกว่า
เก็บเงินซื้อเรื่อยอ่ะ
จะไปตัดไม้เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าตัดไม้มันได้เงินดีไง
อ๋อ
ตอนตอนแรกๆอ่ะ แต่ก่อนแต่ก่อนมันมีเก็บข้าวไงแต่นี้เขาเอาเขาเอาออกไปละ เก็บข้าวมันได้เวลละเอ้ยเก็บข้าวมันได้เวลไว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
แรงเกิน
ตรวจกลับตรวจกลับ
แต่เขา แต่เขาแต่เขาเอาออกไปละ
ขับขับไปถูกเลนเถอะเดี๋ยวชนกันอีก ประตูเปิดแล้วเนี่ย โอ้เลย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  <laughs> ถึงแล้วใช่ปะเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่เลยนี่เลยเนี่ย
เก็บได้เลยเหรอ
เลิกเลยเลิกเลยจากตัวไหนอะเลิกเลย
ทาหัวทุกคน
ได้เนื้อย่างนั่นอะแล้วก็เข้าไปในบ้านอะเข้าไปในบ้านอะ
อ๋อแล้วก็มาชำแหละ
เดี๋ยวเขาคุยเอ๊ะเดี๋ยวเขาคุยกันดิ
อ้าวแล้วแล้วแล้วอีกคนนึงไปไหนละเพื่อนอีกคนนึงไปไหนละ
อยู่อยู่นี่ไง
หนูรู้จักไอ้คนนั้นป้ามันชื่ออะไรไม่ได้อ่านแม่งขับรถไปขับรถมา
ไม่เป็นไรผมมีหลักฐาน เดี๋ยวค่อยค่อย
ใช่หรอ
เลขเลขสามเอ็ดอะไอเลขเลขสามหนึ่งอะ
อย่าลืมบอกมันชนม่วงหมดเลยอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูหลักฐานให้แป๊บนึงนะจะทำอะไรอ่ะจะจะเป็นนะ
เราเราจะให้มันไม่เล่นเลยอ่ะทำไงอ่ะบอกบอกแอดมินใช่
ก็บอกไอ้ไง
ก็
โอ้
ก็ต้องไปคุยกับแอดอะ
โอเค ขอบใจมากขอบคุณค่ะ
จากนั้นเราไปทำงานต่อแล้วกัน
โอเคโอเค
ครบ
ผมไปละผมไปละ
ไปไหนอ่ะอ๋อ
เอาวาร์ปหายไปแล้ววาร์ปหายไปแล้ว
โอ้ เหรอ โอ้เกินเอารถเราไประยำอ่ะเออเอารถเราไประยำ
อะไร <laughs> นี่ มาเล่นนานแล้วนะครับมาเล่นนานแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะอะไรนะ
มาเล่นนานแล้วนะครับ
ใช่หรอไอคนที่ชนเราอะนะ
ไม่ไม่ไม่คุณนั่นแหละ
อ๋อเล่นได้สักพักแล้วค่ะเวลแปดแล้ว
อ๋อ
เพิ่งเล่นเหรอคะ
ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ทำไมผมเห็นเพื่อนคลานเนี่ย
ฮะ คนไหนอ่ะ
ก็ไม่ไม่ผมเห็นเพื่อนคลานมาแล้วก็มาชำแหละเนี่ยตั้งแต่คอกวัว
อ๋อมันเป็นเงี้ยแหละเราเราก็เห็นอย่างนั้น
<laughs> บักบัก
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะเราก็เห็นอย่างนั้น
ชุมชนคนเก็บงัวเงียบเงียบต่างคนต่างเก็บ
อืม
แต่
ประมาณหาตังค์
แต่ก็ดี ไม่ต้องปวดหูไปฆ่างัวแล้วก็มาชำแหละ แต่ละสถานที่นะครับ น่าจะปีนบนหลังคาทำไมเนี่ยโอ้ ได้กี่ชิ้นแล้วเนื้อหัวสี่ชิ้นเต็มเท่าไหร่ไม่รู้ลองเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันอ๋อมีซากงัวเลยเด็กซากงัวไหนไหนไหนมันไม่ขึ้นให้เวลาคุยคุยโทรศัพท์มันคนอื่นได้ยินด้วยเนี่ย
ใช่เหรอได้ยินมันเห็นนี่
ใช่มันเห็นไงใช่มันเห็นไง
<laughs>
ถ้าผมกดต่อยในสถานที่แบบนี้จะโดนอะไรบ้างเนี่ย
ก็โดนแช่แข็งค่ะ
เอ้ยเบ็ดตกปลาซื้อที่ไหนอ่ะเบ็ดตกปลาซื้อที่ไหนอ่ะเบ็ดตกปลาซื้อที่ไหน
อ๋อ
ก็
อ่ะ
ครั้งสิบวิมั้งถ้าจำไม่ผิดทำอะไรไม่ได้สิบวิ
อ่าอ่า
มันจะมีเตือนบอกถ้าเกินห้าครั้งก็คือโดนจับอะไรอย่างงี้มั้งเอ้ยไม่ได้โดนจับโดนเด้งออกจากเซิร์ฟ
อ๋อเคยโดนละเคยโดนละ
เบ็ดตกปลาซื้อที่ไหนอ่ะเบ็ดตกปลา
แล้วในพื้นที่ต่อยมันต้องไปต่อยในเขตสีแดงใช่ป่ะ
ใช่เลเบลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเลเบลมันมีให้เติมเลือดอะต่อยเล่นกันก็เลเบล แต่ไอ้ถ้าออกพื้นที่ก็ต่อยได้เหมือนกันมั้งเราก็ไม่เคยต่อยอะแต่มันก็เคยขึ้นมาอยู่
อ๋อ
ตกปลาซื้อที่ไหนอ่ะเบ็ดตกปลาซื้อที่ไหน
ไม่รู้ครับผมไม่รู้
อยากตัวตกปลาอยากโดนฉลามอ่ะ
ชุดไก่ผมเทใช่ป่ะ
เท่โคตรเท่
<laughs> แล้วน้องเราได้บอกป่าว่าไปไหนอะ
ไม่ได้บอกครับผม
อยู่ดีๆบอกไปแล้วแล้วก็ไปเลย
ใช่ว้าไปเลยขมุย อ่ะลบน้อย
น้องเรามันเก่งในวิชา
เอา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 อะไรเนี่ย ง่วงอ่ะ บอกแล้วไงให้ไปนอนไม่ยอมนอนอ่ะ ชอบมานอนตรงนี้ ไอคนที่มีชื่อเป็นสีเป็นสีนี่คือแก๊งใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แนะนำหน่อยได้ไหมว่าเข้าแก๊งนี่ต้องทำอะไรบ้างนายนาย นายพอรู้ป่าวว่าเข้าแก๊งทำไงบ้างฮัลโหล ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
เขาหูดับหรือเปล่า
<laughs> น่าจะหูดับ เป็นไรครับเป็นไรครับ
เสียงเป็นไรอ่ะ
<laughs> เอาละครับผมก็มาที่ตลาดนะครับมาขายนะครับขายเนื้องัวดูว่าได้กี่บาทมาเรามาดูกันเนื้องัวห้าสิบสองบาทเรามีกี่ชิ้นสิบห้า สิบห้าชิ้นทุกคนเรามาขายดูเนื้องัวขายอุ้ยสิบห้าชิ้นได้เจ็ดร้อยแปดสิบบาทเฮ้ยเรามีสายไฟที่เราไปทำมานะมีหนึ่งเส้นทำยากเหมือนกันนะเนี่ยมันมีการไฟพุงไฟดูดด้วยดูซิว่าเราได้ตังค์กี่บาททุกคนอันนี้ขายอะไรอะผลไม้อันนี้น่าจะสายไขว้ทุกคนไหนไม่ใช่เดี๋ยวหาก่อนนะครับ
One hour later.
อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงสายไขว้ได้ไหมเนี่ยลองขายดูดิสี่สิบเอ็ดบาทต่อหนึ่งเส้นก็ถูกราคาถูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมเสียงใหญ่จังไหนสวัสดีค่ะใหม่ดิเอ๊สวัสดีค่ะเฉยเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นผู้ชายสวัสดีค่ะไหนไหนพูดพูดหน่อยดิพูดฟังหน่อย รถอยู่โคตรไกลเดี๋ยวไปเอารถก่อน